This town is colder now. I think it's sick of us. It's time to make our move. I'm shaking off the rust. Got my heart set on anywhere but here. I'm staring down myself and counting up the years. Steady hands, just take.
สำหรับผม เมื่อผมได้มาสัมผัสกับที่นี่ Swiss Sheep Farm มันทำให้ผมรู้สึกได้ว่า เมื่อเราทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมันมาก่อน มันคือการได้เรียนรู้ และมีประสบการณ์เพิ่มมากขึ้น
Stop and stare. Think I'm moving, but I go nowhere.
และตอนนี้ผมคงต้องทิ้งไว้แต่ความทรงจำดีๆ
Get scared, but I become what I can be.
ความสุขและความประทับใจ
Stop and stare. Stop to wonder why you're here, not there. You give anything to get what's fair, but fair ain't what you really need. Oh, can you see what I see? They're trying to come back. All my senses pushing time away back. I never thought I could. Steady feet, don't fail me.
การเดินทางไปหัวหินของผม
I'ma run.
เริ่มต้นจากตรงนี้ Swiss Sheep Farm
Something pulls my focus out.
มีคนเคยบอกผมเอาไว้ว่า เวลาที่เราจะเดินทางไปหัวหิน ให้สังเกตที่นี่เลยครับ นั่นแหละ คือคุณได้เข้าใกล้หัวหินแล้ว หลังจากที่ผมเสร็จภารกิจการอาบน้ำน้องแกะ และเดินชมสิ่งที่น่าสนใจที่ Swiss Sheep Farm ในแบบส่วนตัวแล้ว ผมนั้นก็ไม่รอช้าที่จะมองหาสถานที่ต่อไป แต่ผมขอบอกเลยว่าสถานที่ที่ผมกำลังจะไปนี้ สามารถที่จะทำให้อะดรีนาลีนในตัวคุณนั้นพลุ่งพล่านได้ตลอดเวลานี่ก็คือซาฟารีหัวหิน แหล่งรวมกิจกรรมการผจญภัยที่แสนเร้าใจและน่าตื่นเต้น แต่เอาเป็นว่าที่นี่เนี่ยจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง แล้วจะเป็นอย่างที่ผมบอกหรือเปล่านั้น เรามาคอยดูกันเลย ลานแสดงนี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวต่างให้ความสนใจ เพราะที่นี่นะครับเขามีโชว์ที่เรียกได้ว่าหาดูได้ยากมากๆนะฮะซึ่งนั่นก็คือการโชว์ต่อสู้กับงูพิษโดยผู้เชี่ยวชาญ โชว์นี้นะครับเรียกได้ว่าสร้างเสียงฮือฮาและความหวาดเสียวให้กับนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมการแสดงชนิดที่เรียกได้ว่านั่งไม่ติดเก้าอี้กันเลยทีเดียว ซึ่งนั่นเนี่ยก็รวมตัวผมด้วย
Would you like to touch it? Feel the strong muscle?
จับได้พี่
จับได้ครับ
อ๋อ อันนี้งูอะไรครับ
นี่งูหลามครับ
งูหลาม โดยปกติแล้วนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะกลัวพวกสัตว์มีพิษอยู่แล้ว จึงรู้สึกตื่นเต้นมากเป็นพิเศษเมื่อได้เห็นการต่อสู้ระหว่างคน กับงูแหมคนที่ดูจะกลัวกว่าผมเนี่ยน่าจะเป็นพี่ๆทีมงานมากกว่า ที่ต่างกระสับกระส่ายทุกครั้งที่นักแสดงถืองูเข้ามาใกล้ๆ
Okay, here we go. 1, 2, and
โอ้
well done. Thank you so much. Then that's a good perfect.